สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรารีวิวนะฮะ โรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ รถขนส่งมาถึงเรียบร้อยนะครับ วันนี้มีขนาด 1.6 เมตรนะครับกับตัว 2 เมตรนะครับที่ลงนะฮะ สภาพสดๆใหม่ๆนะครับกับโรตารี่ฟาร์มเทคครับตัวนี้ตัวเมตร6นะครับ ขนส่งมา10 ล้อเลยทีเดียวนะครับ สนใจโรตารี่เมตร6นะครับราคาอยู่ที่ 48,000 นะครับราคาตั้งอยู่ที่ 48,000 นะครับ ถ้าลูกค้ารับเองก็มีส่วนลดให้อยู่แล้วนะครับ มีบริการส่ง นะครับมีรถขนส่งให้นะครับถ้าต้องการขนส่งนะครับก็มีค่าขนส่งตามระยะทางนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ โทร 0875223883 นะครับสนใจโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ นะฮะ เรามีตั้งแต่ขนาด 1.3 เมตรนะครับ 1.3 เมตรนะฮะ 1.6 นะครับ 1.8 เดี๋ยวกำลังจะมานะครับแล้วก็ 1.9 นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็น 1.9 นะครับ 9 เมตร 60 ใบระยะ เนื้องานนะครับ 1.85 นะครับ ขนาดเพลาปั่นเท่ากับตัวเมตร8นะครับตัวเมตร9แต่จำนวนฟันจะเพิ่มมากขึ้นเป็น60 ใบนะครับระยะแถวก็จะชิดขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว2 เมตร2 เมตร 20 2 เมตร 40นะครับ เดี๋ยวรอตัวเมตร8กับตัว2 เมตร 20นะครับล็อตหน้าเดี๋ยวจะมานะครับตอนนี้ก็จะมีเมตร6แล้วก็ตัว2 เมตรเข้ามาก่อนนะครับ สนใจโทร 0875223883 นะครับโอเคครับสวัสดีครับ